สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะจ้าวันอังคารจ้า เดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะสำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่ ยี่สิบสองวันจันทร์จ้ะ สำหรับวันจันทร์วันที่ยี่สิบสองน้อยมัดรวม ฮานอยของเฮานี่คือโอ้โหมือนี่เนาะแนวทางของเฮามารอบเดียวเนาะจ้ะ มารอบเดียวกับมาชุดกันเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะสำหรับผลสรุปแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้าแอดจอยให้ไปที่เด่นศูนย์กับหาวิ่งรูดศูนย์กับหาบ่มีจักโตเนาะจ้ะรอบเฉพาะกิจจะพ้นออกหกสี่เจ็ดล่างเก้าเจ็ดอ่าเจ็ดบนเจ็ดล่างจ้ะสี่เจ็ดเก้าเจ็ด รอบเฉพาะกิจสำหรับรอบพิเศษจ้า เจ็ดหนึ่งแปดล่างหกแปดโอ้โหสำหรับรอบพิเศษกับแปดบนแปดล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะของเฮามีหาแปดเขามาหกแปด สำหรับรอบปกติจะสองเก้าหก สองตัวหลังรอบปกติสองสองสำหรับเลขเบิร์นแอดจอยติดเบิร์นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าถ้าจำบ่ผิดกันไว้ให้อยู่ที่ศูนย์ศูนย์เขามาสองสองเบิงจะเลขเบิร์น สำหรับไซเบิร์นถ้าพี่น้อง เอฟ ซี รุ่นเบิร์นศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าก็คือได้สองสองเต็มๆเนาะจ้า สำหรับรอบ Vip บนออกสี่สามหก สามหกสุดกันของเฮาจับคู่พลาดไปจ้า สามหนึ่งสามห้าสามแปดสามเก้ากับหัวมาสามหก สำหรับบน Vip จ้าสำหรับสองตัวหลัง Vip สามแปดมาตัวกันตรงๆสามแปดจ้า โอ้โหอ่ะสำหรับสูตรสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าแนวทางของเฮามาแค่รอบ Vip รอบเดียวเนาะสามแปดตรงๆอยู่ในชุดกันเนาะจ้าหลัง Vip จ้าโอ้โห สำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะจ้ากับฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบสามจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสายหุ้นจะบ่สิเป็นหุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเซงสำหรับนี่เคอีกับห้างเซงวันจันทร์เมื่อวานนี่ถือว่าปังแล้วจ้าทั้งเช้าทั้งบ่ายมากันได้แบบเด้งเด้งจ้า สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาก็เจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์จ้าแนวทางลาวพัฒนานี่แอดจอยลงให้สองสูตรจะสำหรับลาวพัฒนาช่วงนี้เนาะอ่าสูตรแรกจ้ะแอดจอยสิลงให้ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจะเด่น ตัวเดียววิ่งลูดจะจับให้แปดคู่จ้าแล้วก็แนวทางลาวพัฒนาสูตรเดิมที่แอดจอยลงให้ปกติเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยมีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับวันนี้นอยมัดรวมเด่น สองกับห้าวิ่งลูดจ้า จับคู่สองมีสองสาม สองสี่ สองห้า สอง หก สำหรับเด่นหาวิ่งรูดหาจับคู่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์สำหรับตัวจับคู่มือนี้คือเลี่ยงจ้า สำหรับเลขเบิ้ลมือนี้แอดจอยขอกันเบิ้ลห้าห้าจ้า อ่าสำหรับเลขเบิ้ล เดี๋ยวเด้ออ่าสำหรับเลขเบิ้ลห้าห้าขอเขียนไว้อยู่ชุดกันละกันเนาะ รู้สึกว่า ทีแคบไปนิดหนึ่งเราเขียนตัวหนังสือห่างไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับกันเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ตามด้วยเจ็ดหนึ่งโอ้โห บ่พออีกอ่ะสำหรับตัวกัน อ่าเลขเบิ้ลจ้ะไอ้ตัวกันเบิ้ลไว้ห้าห้าจ้า สามตัวบน ห้าสองเจ็ด สองห้าแปด สี่ ห้า ศูนย์ อีกชุดจ้าห้าห้าแปด สำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่ สองห้าแปด สี่ห้า สี่ห้าศูนย์ กันขอเน้นไปที่ เจ็ด เก้าเจ็ดแปด ห้าจะเน้นไปที่ห้าแปดกับห้าเจ็ด สองจะขอเน้นไปที่สองสี่ ต่อด้วยสองหกหามือนี้ไอ้จอยขอกันเบิร์หาหาแล้วจ้ะตัวเดียวขอเน้นเบิร์หาหาไว้ด้วยละกันเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮาแนวทางของเฮามื้อนี้ประมาณนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดจะรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดผิดพลาดประการใดแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าอ่ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า